สวัสดีครับ นำพิชิต ผู้สื่อข่าวมวยสยามภาคอีสาน นำพาแฟนมวยมาสัมผัสกับค่ายมวย ดาวรุ่งภูธรแห่งภาคอีสาน ค่ายมวยปอหนึ่งเดียวแดนไดโนเสาร์ อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์
มามาเล่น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 มา
นะครับ บรรยากาศในค่ายครับนักมวยครับกำลัง ทำการวอร์มร่างกายครับ
มือเดี๋ยวเบิ่งหมูเลยบอกว่านักรบ เอาเร็ว มือมันสูงกว่านั้นมือมือ เออไม่ต้องไปเก่งไม่ต้องไปเก่ง
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ หนึ่งเดียวเกียรติบ้านโพครับ
ครับผมครับ
หัวหน้าค่ายมวยปอหนึ่งเดียวครับ ครับตอนนี้นักมวยมีกี่คนครับตอนนี้
เดี๋ยวนี้ทั้งใหม่และเก่าก็มีอยู่ห้าคนครับ
อืม
มีอยู่ห้าครับ
ครับ ไม่ขาดสายมวยนะครับ
ครับ
ทำค่ายมวยปอหนึ่งเดียวมากี่ปีแล้ว
มาทำเองก็ประมาณ หกปีนี่ปีที่เจ็ดแล้วครับ
ครับจนมีนักมวยมีแชมป์ประดับค่ายนะ
ครับ
ก็คือได้แชมป์ของชมรมมวยสยามภาคอีสาน คือคือใครนะ
ครับมีชายล่าปอหนึ่งเดียวแล้วก็เดชฝั่งโขงปอหนึ่งเดียวครับ
นะครับ
เดี๋ยวนี้ก็ พักประมาณตั้งแต่ก่อนโควิดครับยังไม่เข้าค่าย
ครับ ครับถือว่าเป็นเกียรติประวัติของค่ายมวยครับ
<laughs> ครับผม
มีเข็มขัด แชมป์ชมรมมวยสยามภาคอีสานประดับค่ายถึงสองคนครับ
ครับ
อืม นะครับในมวยในค่ายครับ อ่าสวัสดีครับชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อวันเดียวชื่อว่านักรบครับ
อะไรนะ วันนักรบ
วันเดียวครับ
ต่อยกี่ครั้งแล้วครับ
สี่ครับ
เป็นไงผลงานสี่ครั้งผ่านมา
ชนะครับ
ชนะทั้งสี่ครั้งนะ
ครับ
อ๋ออายุกี่ปีแล้ว
สิบสองครับ
สิบสองปีครับ นี่ครับ
สวัสดีครับผมเก่งรบปหนึ่งเดียวครับ
นะครับแฟนมวยคุ้นหน้าคุ้นตาดีครับเพราะว่าเคยต่อยออกทีวีมาแล้วครับ
ครับ
อืม นี่ครับ
สวัสดีครับผมเพชรบ้านด่านปอนเดียวครับ
ต่อยกี่ครั้งแล้วครับ
ต่อยสองครั้งครับ
ผลงานเป็นไงของครั้งผ่านมา
ชนะน็อกทั้งสองไฟเลยครับ
น็อกด้วยอาวุธอะไร
เข่าครับ
อืมแสดงว่าเราเรามวยถนัดเข่าเลย
ครับผม
นายกเข่าอยู่ใช่ไหม นะครับโอ้มวยใหม่ครับสองครั้งครับหุ่นดีมากครับ อืมนี่ตอนนี้นะครับ
ครับผมกวนอูปหนึ่งเดียวครับ
กวนดูอ๋อต่อยมวยกี่ครั้งแล้ว
ครับ ยังไม่เคยต่อยครับ
ยังไม่เคยต่อย
ครับ
เออมาซ้อม
มาซ้อม
กี่วันแล้วเนี่ย
ประมาณสามสี่อาทิตย์ครับ
สามสี่อาทิตย์แล้ว
ครับ
อืมอ๋อคิดยังไงถึงอยากมาซ้อมมวยชกมวยเนี่ย
อยากออกกำลังกายครับ มีสุขภาพที่แข็งแรงครับ
อืมแล้วอยากเป็นนักมวยดังต่อยอดเป็นนักมวยดังไหม
อยากครับ
อืมอยากก็ต้องขยันนะอดทนนะครับ
ครับ
อ่า ครับ
สวัสดีครับโชคชัยเล็กปหนึ่งเดียวครับ
อืมนี่ครับอีกคนหนึ่งครับ ทั้งหมด
รวมไปรวมไปรวมไป
ห้าคนครับอ่า เอาเอานักมวยมารวมกันหน่อยครับมารวมกันนะมากันหน่อย
เอามามาลูกมา
อ่ารวมกันหน่อยครับนี่ครับ
โอ้ยมึงอยู่สูงกว่ากูกูที่เตี้ย
คนพลครับในค่ายครับ
มาลบมาพี่ลบอ่ะมาทั้งคนเดียวพี่ที่
นะครับนี่คือคนพลในค่ายปอหนึ่งเดียวครับ
เอา ขยับไปอีกหน่อยเออ
เอาอ่าตอนนี้เป็นไง การทำมวยทุกวันนี้ของของค่ายปอหนึ่งเดียวเป็นไง
มัน ก็ทำ ไปเรื่อยๆครับเด็กบาง ทีก็มีเด็กมาฝากซ้อมบ้าง แต่ส่วนมากก็มีเด็กมาฝากซ้อมก็ ตัวที่เป็นหลักๆก็ มีเก่งลบแล้วก็โชคชัยเล็กปอหนึ่งเดียวหรือว่าโชคชัยเล็กหมวดไอ้ที่เมืองสวง แล้วก็มี ดาวรุ่งขึ้นมาใหม่อย่างวันนักรบอย่างเพชรบันดาลครับเพิ่งเข้ามาฝึกหัดมวยไป
นี่เอาไอ้เก่งรบมาถามหน่อยเอาเก่งรบ ไอ้มีรายการกรุงเทพหรือยังเนี่ย
มีแล้วครับ
มีรายการที่อะไร
วันที่แปดมีนาครับ
แปดมีนาคม
ครับ
เพราะว่าหยุด กรุงเทพไปนานกี่เดือนแล้วเนี่ย
ประมาณเจ็ดแปดเดือนนะครับ
ประมาณแปด แปดเดือนได้ครับ
ก็มาทำฟอร์มภูธรก่อน
ครับ
ครับผม
ตอนนี้ร่างกายเรามั่นใจเราจะมาที่เข้ากรุงเทพอีก
ก็มั่นใจเต็มร้อยครับ
ร่างกายมาแล้วดีแล้ว
ครับ
ต่อยกับใครวันที่แปด
ไปกับ
มีนาคมเนี่ย
ศรีถนนชัยอวัฒนาครับ
ที่ไหน
ที่ราชดำเนินครับ
เป็นศึกเพชรยินดีเหมือนเดิมนะ
ศึกกลุ่มพลังใหม่ครับ
ของกลุ่ม พลังใหม่
โอ้ย้ายมากลุ่มพลังใหม่แล้ว
ครับ
อ๋อแต่ก่อนเราต่อยศึกเพชรยินดี
ครับ
โอ้เข้าไป ใหม่นี้คือย้ายศึก
ครับ
ต่อยศึกกลุ่มพลังใหม่
ครับ
อ๋อครับ นี่ติดตามครับเก่งรบครับหลังจากหยุด เวทีเมืองกรุงไปประมาณแปดเดือนก็มาเดินสายต่อยภูธร ทำร่างกายอ่า เป็นไงฝากถึงความมั่นใจหน่อยในการต่อยเขากลับเข้าไปครั้งนี้
ก็ ไฟต์นี้ตั้งใจมากครับ อยากกลับไปแจ้งเกิดเวทีเมืองกรุงอีกครับ
ซ้อมตัวนี้มานานแล้วยังเนี่ย
ซ้อมมาได้สองอาทิตย์แล้วครับ
อืมครับก่อนจะถึงวันที่แปดมีนาคมก็น่าจะ
เต็มร้อยครับ
เต็มร้อยเป็นเดือนได้นะครับ
ครับ
ครับ แล้วนอกจากนี้เราค่ายมวยเราทำอะไรได้ไหมขายปลาอะไรนะ
อ๋อมีพอดีแฟนทำปลาส้มครับปลาส้ม ปลาส้มขายด้วยครับ
อืม ก็อยู่ปลาก็อยู่ใกล้แม่น้ำเขื่อนลำปาว
ครับเขื่อนลำปาวครับหางเขื่อนลำปาว
ก็ได้มาช่วยจุนเจือ ค่ายมวยหน่อยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อครับเป็นครับ
<laughs> พอพอได้ค่าน้ำมูกน้ำมันพาเด็กไปต่อยครับ
ครับ ครับ นี่ครับคือขุนพลที่เหลือของค่ายมวยปอหนึ่งเดียวครับ
อ้าวหน่อย
ที่ตั้งของค่ายมวยอยู่ที่บ้านนะบ้าน
ที่บ้านโคกใสครับหมู่ห้าตำบลโนนแหลมทอง อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ครับนี่ครับ
ครับอยู่หางเขื่อนลำปาวพอดีครับ
ครับ ก็แฟนมวยครับฝากติดตามผลงานค่ายมวยปอหนึ่งเดียวครับทั้งภูธรในเขตภาคอีสาน แล้วก็เมืองกรุงก็คือเก่งรบปอหนึ่งเดียว แล้วโชคชัยน้อยยังไม่เข้าเมืองกรุงเลยครับ
ก็เดี๋ยว ทำฟอร์มไปอีกสักสองสามไฟต์ครับเข้าแน่ครับ
เพราะต่อยมานานแล้วนะ คู่ชกเขาตอนนี้ดังที่เมืองกรุงแล้วใครบ้างตอนนี้ที่ต่อยเมืองกรุงดังๆตอนนี้
<laughs> ดังที่เมืองกรุงครับ ก้องกุลา
ก้องกุลาครับ
อืมก้องโกลาครับเคยปะทะกันมาแล้วเขาเป็นมวยดังในเมืองกรุงต่อยดับคู่เอกต้านเมืองแล้วครับเดี๋ยวโชคชัยน้อยตามไปครับ อ่าครับ เอาสุดท้ายนี้อยากให้หัวหน้าค่ายหนึ่งเดียวเกียรติบ้านโพฝาก ให้แฟนมวยเชียร์ค่ายมวยเราหน่อยครับ
ครับผมผมหนึ่งเดียวเจียดบ้านโพครับขอ กำลังแรงใจจากพี่น้องแฟนมวยครับ ไม่ว่า คนกาฬสินธุ์หรือว่าคนจังหวัดต่างจังหวัดหรือว่าคนต่างภาคต่างภาษาครับ ขอให้เป็นกำลังใจเวลา ค่ายมวยปอหนึ่งเดียวขึ้นชกครับ ค่ายเล็กๆครับทำด้วยหัวใจครับผม ฝากแฟนมวย ช่วยติดตามด้วยครับ
ครับก็ขอเป็นกำลังใจให้ครับ
ครับ
ค่ายมวยปอนหนึ่งเดียวครับ ประสบความสำเร็จ ทำ ค่ายมวยดังครับระดับประเทศมีนักมวยค่าตัว เงินหลายๆหมื่นและเงินแสนครับ
ครับ
ขอให้ประสบความสำเร็จครับ ฝากแฟนมวยติดตามเชียร์ด้วยครับ
อ่า
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับ